ทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการเอี่ยมชมรับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมพิธีทำบุญ อายุวัฒนมงคล วันคล้ายวันเกิด ครบรอบ 67 ปี พระราชวิสุทธิประชานาถค่ะ เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2563 นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ว่าที่ร้อยโทดร.จตุรงค์สิริพานิชกร รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายนิติธรเดชรังสฤษดิ์ประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี เดินทางไปยังพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เพื่อเข้าร่วมพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล วันคล้ายวันเกิด 67 ปี พระราชวิสุทธิประชานาถ หรือหลวงพ่ออลงกตติคปัญโย เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ โดยมีคณะสงฆ์สมณศักดิ์ หัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้า ประชาชน และศิษยานุศิษย์ เข้าร่วมพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล พร้อมถวายมุทิตาสักการะเป็นจำนวนมาก โดยในวันนี้จัดให้มีการประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา และพิธีถวายมุทิตาสักการะ พระราชวิสุทธิประชานาถ ทั้งนี้ญาติธรรมร่วมตั้งโรงทาน บริการอาหารข้าวหวาน ไว้ต้อนรับคณะศรัทธาให้เลือกรับประทานจำนวนหลายซุ้มสำหรับพระราชวิสุทธิประชานาถหรือหลวงพ่ออลงกตติคปัญโย เกิดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2496 ณ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เข้าอุปสมบทที่วัดบวรราชวรนิหาร เมื่อเข้าสู่วัย 25 ปี และเดินทางมาฝึกสมาธิที่ถ้ำเขาเขียวในเขตวัดพระบาทน้ำพุ เป็นระยะเวลาประมาณ 6-7 ปี กระทั่งพระผู้ใหญ่ขอให้ลงมาดูแลวัดพระบาทน้ำพุ และได้แต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ และได้เริ่มรับผู้ป่วยโรคเอดส์เข้ามาดูแล ทั้งการป้อนอาหาร ซักเสื้อผ้า เช็ดตัวผู้ป่วย และให้กำลังใจเรื่อยมา ท่ามกลางกระแสต่อต้านในเบื้องต้น โดยหลวงพ่อได้พยายามชี้แจงให้ผู้คนเข้าใจ จนเริ่มมีอาสาสมัครคอยให้การช่วยเหลือ จนได้รับการยกย่องในเรื่องความเสียสละ และช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มานานหลายสิบปี โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเอดส์ที่ไม่มีที่พึ่ง โดยวัดพระบาทน้ำพุนั้น เริ่มเปิดรับผู้ป่วยโรคเอดส์ครั้งแรกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 ในช่วงแรกต้องเผชิญกับสารพัดปัญหา ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างหนักกว่าที่สังคมจะเข้าใจ และเห็นอกเห็นใจผู้ป่วยโรคเอดส์ ตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมา หลวงพ่ออลงกตติคปัญโย ต้องทำงานหนักมาตลอด บางครั้งต้องออกจากวัดตั้งแต่ตี 2 ตี 3 เพื่อไปบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง จตุปัจจัยจากประชาชนตามที่ต่างๆ เพื่อนำไปดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์ ทั้งค่ายา ค่าอาหาร และค่าเผาศพ ซึ่งทุกวันนี้หลวงพ่ออลงกตติคปัญโยต้องรับผิดชอบดูแลคนในวัดพระบาทน้ำพุไม่ต่ำกว่า 1,000 คน แต่ละเดือนท่านต้องหาเงินไม่ต่ำกว่า 3.5 ล้านบาท หรือเฉลี่ยวันละแสนกว่าบาทมาใช้จ่ายในวัด เพราะเงินที่วัดได้อุดหนุนจากรัฐบาล ในการดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์ปีละ 900,000 บาทนั้นไม่เพียงพอ ขณะที่ผู้ป่วยเอดส์ยิ่งทวีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จึงจัดได้ว่าท่านเป็นพระที่เสียสละเพื่อผู้ยากไร้โดยแท้จริง นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี เป็นประธานปิดการแข่งขันฟุตบอล 7 คน รุ่นประชาชนทั่วไป รายการวัดทองแท่งคัพ ครั้งที่ 1 พร้อมมอบถ้วยรางวัลให้แก่ทีมที่ชนะในประเภทต่างๆค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี เดินทางไปเป็นประธานปิดการแข่งขันฟุตบอล 7 คน รุ่นประชาชนทั่วไป วัดทองแท่งคัพ ครั้งที่ 1 โดยมีคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ซึ่งนำโดยจ่าสิบเอกมนตรีมาตรง ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ร่วมให้การต้อนรับ โดยการแข่งขันในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ได้ออกกำลังกาย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด หรืออบายมุข รวมทั้งสร้างความรักความสามัคคีในกลุ่มประชาชนในพื้นที่ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายภาครัฐ ในการส่งเสริมกีฬา และการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพในชุมชน โดยมีกีฬาเป็นสื่อ โดยมีทีมที่สมัครเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ทั้งสิ้น 32 ทีม โดยเริ่มแข่งขันมาตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 2563 โดยการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศ เป็นการพบกันของทีม SL Shop พบกับทีมอสุรกายบายพังพิษ โดยผลการแข่งขันปรากฏว่าทีม SL Shop ชนะทีมอสุรกายบายพังพิษ 1-0 นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษ ระหว่างทีมสื่อมวลชนลพบุรี พบกับทีม VIP วัดทองแท่ง โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน ซึ่งหลังจากจบการแข่งขัน นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานมอบรางวัลให้แก่ทีมที่ชนะมีดังนี้ รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีม SL Shop ได้ถ้วยรางวัล พร้อมเงินรางวัล 30,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศ ได้แก่ทีมอสุรกายบายพังพิษ ได้รับถ้วยรางวัล และเงินรางวัล 10,000 บาท รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 มี 2 ทีม ได้แก่ทีมแกรนต้าบายเสียอาร์ต และทีมกำนันธงโคกตูม ได้รับถ้วยรางวัล และเงินรางวัล 3,000 บาท และนักฟุตบอลยอดเยี่ยม ได้แก่ นายกิติพงศ์บุญเนตร จากทีม SL Shop ปัจจุบันนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ได้ให้การสนับสนุนชมรมกีฬาทุกชมรมของจังหวัดลพบุรีมาโดยตลอด ในการพัฒนากีฬาในทุกส่วนของจังหวัดลพบุรี ในทุกระดับ ผลิตนักกีฬาและบุคลากรทางการกีฬา สู่ความเป็นเลิศ และการอาชีพ ในระดับชาติ และนานาชาติ โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักกีฬาเยาวชน ประชาชน ในจังหวัดลพบุรี ได้เรียนรู้ด้านกีฬา และพัฒนาทักษะอย่างถูกวิธี ส่งเสริมสนับสนุนให้นักกีฬาเยาวชน ประชาชนในจังหวัดลพบุรี ได้ก้าวไปสู่อาชีพต่อไปในอนาคตข้างหน้า ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสินได้พัฒนาในด้านเทคนิค และกฎกติกาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทัดเทียมกับระดับสากลต่อไป อีกทั้งยังส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชน ประชาชน มีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬา และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยหวังผลักดันให้เป็นจังหวัดลพบุรี ก้าวสู่เมืองแห่งการกีฬา นักกีฬาฟุตซอลชาย รุ่นอายุ 12 ปี ของโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี คว้ารองแชมป์การแข่งขัน ฟุตซอลเทศบาลตำบลเขาพระงาม ต้านยาเสพติดครั้งที่ 1 ค่ะ ที่สนามโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลเขาพระงาม นักกีฬาฟุตซอลชาย รุ่นอายุ 12 ปี ของโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ได้รับการสนับสนุนจากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เข้าร่วมการแข่งขัน ฟุตซอลเทศบาลตำบลเขาพระงาม ต้านยาเสพติดครั้งที่ 1 ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 ธันวาคม 2563 โดยการจัดการแข่งขันในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง เพื่อเสริมสร้างกระแสในกลุ่มนักเรียนและเยาวชนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อการพัฒนาทักษะด้านกีฬาสู่นักกีฬามืออาชีพ และเพื่อสร้างความรักความสามัคคีในชุมชน ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้มีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน ประกอบด้วยรุ่นประชาชนทั่วไป 16 ทีม และรุ่นอายุ 12 ปีจำนวน 4 ทีม โดยนักกีฬาฟุตซอลชายรุ่นอายุ 12 ปี ของโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งมีนายชัชวุฒิพิพัฒน์โชติกรเป็นผู้ฝึกสอน และมีนางสาวสิริพรกองแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นผู้จัดการทีม โดยได้รับการสนับสนุนจากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ และสามารถทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยม สามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปพบกับโรงเรียนเทศบาลเขาสามยอด และผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมโรงเรียนเทศบาลเมืองลพบุรี แพ้ทีมโรงเรียนเทศบาลเขาสามยอดไป1-2 ทำให้ทีมโรงเรียนเทศบาลเมืองลพบุรี คว้ารองแชมป์โดยได้รับถ้วยรางวัล พร้อมเงินรางวัล ทีมโรงเรียนเทศบาลเขาสามยอดคว้าแชมป์โดยได้รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัล ส่วนทีมอันดับที่ 3 ได้แก่ทีมราเมศวร นอกจากนี้เด็กชายธนพัฒน์เจริญยิ่ง นักกีฬาฟุตซอลของโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรียังคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมอีกด้วย สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการและทีมข่าว รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ให้การติดตามมาโดยตลอดค่ะ แล้วพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ